อาการที่สำคัญของโรคไข้เลือดออก มีไข้สูงลอย อาจมีอาการอื่นร่วม เช่น คลื่นไส้ อาเจียน ปวดข้อหรือกระดูก มีเลือดออก เช่น จุดแดงๆตามผิวหนัง เลือดกำเดาไหล ปวดท้องทางด้านขวา ในรายที่อาการรุนแรงเข้าสู่ระยะวิกฤต หลังจากติดเชื้อ สามถึงเจ็ด วัน จะมีภาวะช็อก ระบบไหลเวียนเลือดล้มเหลว หายใจลำบาก และอาจถึงแก่ชีวิตได้ หากสงสัยว่าเป็นโรคไข้เลือดออกให้รีบพบแพทย์ งดการใช้ยาแอสไพริน หรือกลุ่ม เอ็นเซดส์ ปัจจุบันโรคนี้ไม่มียารักษา ทำได้เพียงรักษาตามอาการ ดังนั้นเราจะลดความเสี่ยงหรือดูแลตัวเองอย่างไร จากคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก หนึ่ง การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เช่น การปิดภาชนะ คว่ำภาชนะไม่ให้มีน้ำขัง ปล่อยปลากินลูกน้ำ หรือใช้สารเคมีกำจัดลูกน้ำ เป็นต้น สอง ระวังไม่ให้ยุงกัด โดยใช้ยาทากันยุง ยาจุดกันยุง หรือนอนในมุ้งเพื่อป้องกันยุงกัด สาม ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออก ปัจจุบันมีวัคซีนที่สามารถป้องกันโรคไข้เลือดออกได้ทั้งสี่สายพันธุ์ ฉีดได้ในช่วงอายุ เก้าถึงสี่สิบห้า ปี ฉีด สาม เข็ม ห่างกันทุก หก เดือน และแนะนำให้ฉีดในผู้ที่เคยติดเชื้อมาก่อน วัคซีนป้องกันไข้เลือดออกในผู้ที่เคยติดเชื้อมาก่อน สามารถป้องกันโรคไข้เลือดออกแบบมีอาการได้ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดโอกาสเป็นโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงได้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และลดการเข้านอนโรงพยาบาลได้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับผู้ที่ไม่ทราบประวัติการติดเชื้อมาก่อน ควรตรวจภูมิคุ้มกันก่อนได้รับวัคซีน เพื่อดูว่าเคยติดเชื้อมาก่อนหรือไม่ ปัจจุบัน การตรวจภูมิคุ้มกันที่นิยมมีสองวิธี หนึ่ง เดงกี ไอ จี จี อีไลซ่า แม่นยำแต่ใช้เวลานาน สอง Rapid Diagnostic Test หรือ อาร์ ดี ที เป็นวิธีแม่นยำและรวดเร็วกว่า สามารถทดสอบในบริเวณจุดให้บริการหรือห้องปฏิบัติการ ปกป้องตัวคุณจากโรคไข้เลือดออก หากสนใจข้อมูลวัคซีนไข้เลือดออกและชุดตรวจภูมิคุ้มกัน โปรดสอบถามข้อมูลได้จากแพทย์หรือสถานพยาบาลของท่าน